พี่เจนโถ พี่ฮานะ ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวนั่นดูนี่กัน ไปหรือเปล่า
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับผมแวะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรต้องใช้ในทริปนี้มั่งทริปนี้จะเป็นทริปช้อนปลานะครับผม นะ ว่าจะไป ช้อนปลาดูนะครับ ว่าจะได้อะไรมั่ง แล้วก็มีเวลาแค่ตอนเช้าด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะช้อนปลาแล้วก็ทำข้าวเช้ากินกันนะครับทริปนี้นะครับผม ไปรับชม คุณผู้ชมครับ โอ้ลูกปลาขึ้นเยอะเลยนะฮะ เห็นคลื่นน้ำไหมครับ เพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองไล่ช้อนดูกันดีกว่าครับ เนาะ เป้าหมายคือพวกลูกกุ้งนะครับ แล้วก็ลูกปลานะฮะ ลูกปลาคือจะเอาไปเลี้ยงต่อยอดนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วค่อยเอามาปล่อย แล้วก็พวกปลาเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นอาหารของพวกปลาลายเหยื่อที่บาทนะครับผม มาดูกัน เอาละอุปกรณ์ครัวพร้อม วันนี้เดี๋ยวเราจะทำอาหารเช้ากินกันที่นี่นะครับผม ส่วนจะทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันทีหลังนะ ไปตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุยหมายก่อน คุณผู้ชมครับหลังจากที่ ผมลองเหวี่ยงเบ็ดตกปลาแล้วนะแล้วมันไม่ได้ตัวก็เลยจะกลับมาสู่คอนเทนต์เดิมนะครับนั่นคือช้อนปลานะครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ที่ช้อนไปก็ ไม่ได้เอาไปไหนแล้วครับก็คือจะเอากลับบ้านนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่า ตัวผมอะเลี้ยงพวกปลาล่าเหยื่อเนาะก็ต้องการอาหารโปรตีนประเภทลูกปลาพวกนี้แหละครับ เราก็ไม่ได้ไปหาซื้ออะไรเราก็ช้อนเอาตามแหล่งน้ำปกติเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเอามาให้เขากินนะครับผมเนาะ งดดราม่านะครับเหมือนเรากินหมูกินไก่นั่นแหละครับผม เนาะแล้วก็บางทีถ้ามีกุ้งมีอะไรก็จะกันเอาไว้ครับไว้ทำอาหารให้คุณออยกับน้องวายุ ได้กินกันนะครับเสริมโปรตีนนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับตัวหมายจะเป็นหมายธรรมชาตินะครับผม นะฮะผักตบเต็มไปหมดครับแต่ก็เห็นพวกลูกปลาลอยหัวอยู่เหมือนกันนะ ก็จะมีพวกปลาเข็มปลาซิวนะครับปลาขนาดเล็กนะฮะ เดี๋ยวลองช้อนดูก่อนละกันครับเอาเลิกเอาใช้ นะครับดูสิได้ไหม โอเคได้นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นี่ฮะจะเป็นนี่ฮะลูกปลาขนาดเล็กนะครับ ไปไหนแล้วล่ะนี่นะฮะ ลูกปลาขนาดเล็กนะครับ พวกปลาหางนกยุงก็มีนะครับผมเราก็จะเก็บลูกปลาพวกนี้ครับรวบรวมนะครับ เดี๋ยวผมขอช้อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีอะไรเลยอ่ะรวมไปแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวมารอชมผลงานกันนะครับผม เป็นอุปสรรคการช้อนผมมากเลย ผมเลยตัดสินใจลงแรงนิดนึงครับ เคลียร์ที่เคลียร์ทางเอาผักตบชวาขึ้นซะหน่อย ได้เหงื่อเลยครับผมเดี๋ยวจะรีบช้อนแล้วไปทำอาหารกัน เริ่มหิวแล้วล่ะ นี่นะครับปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลย พวกนี้จะเป็นปลาหางนกยูงป่านะครับผม นี่ ช้อนได้พอสมควรครับ ไงก็ต้องเอาให้พอนะ ยังไม่เจอกุ้งเลย คุณผู้ชมครับนอกจาก พวกปลาหางนกยูงนะฮะแล้วก็ปลาเข็มก็จะมีพวกปลากิมนะครับนี่แบบนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะ เขาหัวมุด หัวสวิง นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอ่อนแมงปอนะนี่ปลากิมอีกตัวนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้วิธีช้อนคือผมก็จะช้อนแหวกใต้วัชพืชนะครับ เขาจะอยู่กันนะครับส่วนหอยเราไม่เอานะครับเดี๋ยวเราปล่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้มาเยอะเลย นี่ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกันดีกว่าครับเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะท้องเริ่มร้องแล้วครับออกจากบ้านแต่เช้าครับ วางครับชุบนี่ประกอบเตา นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาแก๊สกระป๋องมาใส่ตรงนี้ เทน้ำมันครับ ประมาณนี้ รอน้ำมันเดือดครับผม วันนี้นะครับ ผมจะแนะนำ วัตถุดิบนะครับผมที่เหมาะสำหรับนักแคมปิ้งเดินทางนะครับหรือ เข้าป่านะครับเวลาไปไหนมาไหนนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยแต่ นะฮะ มันคือ หมูแดดเดียวนะครับที่ถูกซีลนะครับจะเก็บไว้ได้นานนะครับ เวลาถ้าสมมุติว่าคุณจะเข้าป่าหรือไปแคมปิ้งนะครับหมายตกปลาที่ไหนนะครับหรือเที่ยวธรรมชาติที่ไหนนะครับ หรือเดินทางก็แล้วแต่นะครับเอาติดตัวไปครับ มันเสียค่อนข้างที่จะช้านะครับผม นะครับแล้วก็สามารถเก็บได้โดยไม่ต้องพึ่งตู้เย็นนะครับในระยะเวลาที่ วันประมาณวันสองวันนะครับได้อยู่นะฮะ นะครับน้ำมันผมเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมตัดแล้วก็ลองทอดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่หมูแดดเดียวนะครับผม นี่ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะผมบอกให้ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวว่าจะลองชิมยี่ห้อนี้ด้วยชิมมาหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกัน ขอใช้อีกมือนึงแกะก่อน ก็จะได้หมูในลักษณะนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลงกระทะเดือดๆพร้อมกันเลยนะครับน่ากินเลย นะครับ เนื่องจากมันเป็นหมูที่มีความแห้งในระดับหนึ่งนะ คุณผู้ชม แต่น้ำมันจะไม่ค่อยกระเด็นหรอกฮะ นะครับใครที่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำอาหารนะครับก็สามารถทำได้นะครับบางคนไม่กล้าทำอาหารเพราะกลัวน้ำมันกระเด็นนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะ เพื่อนผมคนนึง ไม่กล้าทำอาหาร แค่ทอดไข่อ่ะพอไข่มันฟูขึ้นอ่ะมันนูนขึ้นอ่ะ มันก็หวาดระแวงแล้วเอ้ยมันจะแตกแล้วมันจะแตกน้ำมันจะกระเด็นแล้วนะฮะ เล่นเอาผมแบบคิดว่าเอ้ยสูเป็นอีหยัง <laughs> เป็นอะไรของมันวะอารมณ์ประมาณนั้นแหละครับ มื้อนี้ไม่มีข้าวสวยนะครับผม ไม่มีข้าวสวยนะเดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆ ความสุกประมาณเนี้ยผมว่าได้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวปิดแก๊สแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะตักขึ้นนะ สะเด็ดน้ำมันหน่อยนึงฮะ ผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบเกรียมๆไม่ไหม้ ไม่ไหม้มากนักนะครับ โอเค นะฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยทอดร้อนๆนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมว่าเราจะต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ผมจะทำบะหมี่สำเร็จรูปนะครับเพื่อกินกับหมู แดดเดียวนะฮะชุดนี้ โอเค บะหมี่สำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม ภายพักหลังๆนี่ผมหันมากินหมี่ขาวเป็นหลักนะครับเพราะว่า แคลอรี่มันต่ำนะครับ ดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็เบาด้วยฮะ ครับ เดี๋ยวรอให้มันร้อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมไข่ลงไปนะครับ ใส่ไข่ครับ ว้าย มือเดียวก็แบบนี้แหละครับ <laughs> ใส่ไข่2 ฟอง นะครับ อาจไม่สวยเท่าไหร่นะครับทำอาหารมือเดียวนะครับ เดี๋ยวผมไปคุยเห็ดก่อนเอาเห็ดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาเห็ดมาใส่ ท้ายก็โรยต้นหอมสักหน่อยครับเพิ่มคุณค่าและความสวยงามแต่ผมจะใช้ต้นเดียวพอ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลงมือกินนะครับผมกินกับหมูทอดแดดเดียวเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าใครไม่ทอดก็สามารถเอาไอ้หมูพวกหมูแดดเดียวนะฮะพวกนี้นะครับผม เอามาใส่ในตัว พวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทอดนะครับก็คือให้สุกโดยการต้มไปนะครับ เนาะแล้วก็มันก็สามารถแปลงอาหารเป็นเมนูผัดได้นะครับผัด เหมาะที่จะเดินทางครับผมใครเป็นสายเดินทางควรมีติดตัวเวลาออกทริปนะครับ ใช้หรือไม่ใช้ไม่รู้ถ้าไม่ใช้ก็เก็บกลับบ้านได้ครับผมไม่เสียหายนะครับ ยังไงโปรตีนก็สำคัญ เดี๋ยวจะชิมหมูทอดแดดเดียวกันนะครับผม ผมชอบ มีการปรุงรสนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะปรุงรสกันทั้งนั้นแหละครับก็จะเป็นรสเค็มนะครับอันนี้มีหวานหน่อยๆนะครับ แต่ไม่เยอะฮะ เอาไปแปลงทำอาหารอย่างอื่นได้หรือว่าทอดกินเฉยๆก็ได้ครับ เนอะ ผมชอบเลยอะนะครับ ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาหรือว่าไม่ได้โฆษณาอะไรเยอะแยะนะครับผมคืออยากจะบอกว่า เจ้าของที่ ทำตัวเนี้ยเขาเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะผมก็รู้จักกับเขาแล้วก็ด้วยความที่เราสนิทกันประมาณนึงนะครับแล้วก็เห็นเขาสู้ชีวิตนะครับอยากจะแอคทีฟตัวเองก็เลยอ่ะเดี๋ยวส่งมาให้ผมแล้วกันแล้วเดี๋ยวผม จะ โปรโมท ลงให้แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอาจริงๆนะผมคิดมาสักพักแล้วล่ะว่าเราอยากจะทำคลิปแนวแบบ บันเทิงครอบครัวแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะ ช่วยเหลือสังคมนะครับ ถามว่าผมทำอะไรได้ผมก็แค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีกำลังมากนะครับก็ เลยคิดว่าถ้าใคร มีของมีสินค้ามีอะไรที่ตัวเองทำอยู่อ่ะก็สามารถส่งมาให้ผมโปรโมทได้นะครับก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ เนาะ ก็ช่วยๆกันดันครับตอนนี้มี1,000 กว่าคนแล้วนะครับผม แล้วช่องเราก็พาไปดูนั่นดูนี่นะครับรวมถึงตอนนี้ก็เพิ่มนะครับมีเป็นนิยายหนังสือเสียงซึ่งคุณก็ไม่สามารถหาฟังได้จากที่ไหนนะครับเพราะว่าผมเป็นคนแต่งเองทำซาวเองเพลงผมก็ทำเอง นะครับพยายามจะทำเองอยู่นะครับ แล้วก็ พยายามจะดันช่องนี้ครับให้ค่อยๆค่อยๆยกระดับขึ้นนะครับใครชอบใครติชมใคร อยากให้เราทำอะไรนะครับก็เสนอกันเข้ามาได้ครับหรือใครอยากจะให้เรารีวิวของที่พวกคุณขายอยู่ ผมทำให้ฟรีนะครับตอนนี้ช่องเราก็มันไม่ได้ดังอะไรอ่ะอยากจะช่วยเหลือคนด้วย นะครับผม ครับเอาตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนนะครับผม ครับผม โอเคครับกำลังจะกลับบ้านนะครับผมก็ทำเวลาได้ดีนะครับเดี๋ยวจะ เลยไปทำธุระต่อนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะน้าๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แค่อยากให้รู้ว่าผมขอบคุณมากที่เดินทางมากับผมและครอบครัวนะฮะมาถึง1,000 กว่า การติดตามนะครับผม ร้อนเหลือเกินนะฮะช่วงนี้ระวังเป็น heat stroke กันนะครับอากาศมันร้อนร้อนแบบร้อนมากๆเลยฮะ นี่ก็ออกทริปเฉพาะช่วงเช้าได้แค่นั้นนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปดูแลน้องวายุต่อเพราะว่าหน้าที่น้องวายุเป็นหน้าที่การเลี้ยงหลักของผมนะครับแล้วก็ ตอนนี้เช้าๆเนี่ยเขาจะยังอยู่กับคุณออยแล้วก็กว่าจะลงมาก็ สายๆหน่อยนะครับทำให้ผมมีเวลาทำคลิปทำอะไรนะแค่ช่วงตอนนี้เท่านั้นนะครับจะไปทำตอนที่น้องวายุอยู่มันก็ไม่ได้นะครับ ถ้าน้องวายุอยู่ผมต้องทุ่มให้กับน้องวายุนะครับจะทั้งสันทนาการทั้งเล่นกับน้องนะครับอ่านหนังสือให้ฟังนะครับแล้วก็ เล่นอะไรต่างๆนะครับเป็นการเสริม เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับ ก็จนกว่าจะอายุ4 ขวบนะเราถึงจะค่อยส่งเขาไปเรียนตอนนี้เขาผมกับคุณออยคิดว่าอยากให้อยู่กับเราเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นที่สุดนะฮะ แล้วต่อไปอะไรมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า คนในบ้านรักกันนะครับผม เนาะเขาก็จะเชื่อน่าจะเชื่อฟังเรา มากกว่านะครับ มากกว่าเอาไปฝากตามที่เลี้ยงต่างๆนะครับอันนี้คือสะดวกของผมนะฮะสะดวกของผมกับคุณออยนะครับคนเราสะดวกไม่เหมือนกันนะครับพอดีเราเลี้ยงเองแล้วเราทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะสาเหตุหนึ่งที่ผมออกมาจากงานโรงพยาบาลงานลูกจ้างประจำก็เพราะสาเหตุนี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ทำงานมาผมก็จะต้องมีธุรกิจส่วนตัวเราก็ปูทางไปเรื่อยของเราเลยจนวันหนึ่งมันแข็งขึ้นมาผมก็ถึงได้ลาออกมานะครับ ผมก็ขอเป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วกันให้เพื่อนๆหากใครอยากจะมีชีวิตอิสระนะครับ แบบนี้นะฮะ สอบถามผมได้ครับ ผมไม่ใช่กูรูมาจากไหนแต่ผมเป็นกูรูครับเพราะกูเคยทำกูทำมาอย่างนี้กูมีประสบการณ์นะครับพร้อมจะเล่าสู่กันฟังได้พร้อมที่จะให้คำปรึกษาได้ครับแต่ห้ามโทรมายืมตังค์นะครับผมไม่ชอบการยืมเงินเป็นมากๆนะครับมันคือปัญหาของคนอื่นแล้วผมไม่อยากเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่ไว้ที่ตัวเองนะครับเนาะเพราะว่าถือว่าพวกผมนี่ ดูแลบริหารชีวิตดีอยู่แล้วนะครับเพื่อจะไม่ต้องมีปัญหาปวดกระบาลนั้น ใครทักมายืมตังค์นี่ผมถือว่ามันไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะครับแหม แอปถ่ายอาหารมาทำให้ก็ไปฟันผลเป็นสีเหลืองเชียวนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอกล่าวปิดคลิปนะครับตอนนี้อยู่บนรถละพร้อมเดินทางแล้วครับผมใครชอบโปรดกดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับแล้วก็อยากให้เราทำคอนเทนต์ทำอะไรนะครับไปที่ไหนจะไปตกปลาไปแคมปิ้งไปทำอาหารไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์นะครับ พวกนี้ปกติผมก็จะสลับกันไปนะครับแต่ก็เสนอมาได้ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไว้ใน ตัวคลิปนะครับว่า ใครมีสินค้าหรือมีอะไรอยากให้ผมโปรโมทให้ผมโปรโมทให้ฟรีนะถือว่าช่วยๆกันนะครับช่วยสังคมนะฮะพร้อมจะสนับสนุนให้คุณ ออกมาจากกรอบนะครับกรอบชีวิตลูกจ้างนะครับนะฮะ ก็ขอบคุณครับผม แล้วก็รอติดตามฟังผลงานหนังสือเสียงนะครับ ตอนนี้ก็มีทูตสวรรค์กับปืนลูกซองที่ผมแต่งเองนะครับ แล้วก็คงจะแต่งไปยาวๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะแต่งเรื่องอื่นด้วยนะครับ มันมีเรื่องที่ผมเคยแต่งไว้ในนิยายในเว็บเด็กดีอยู่นะ ผมกะว่าจะทำเป็นจักรวาลแล้วก็เอาตัวเอก เรื่องที่ผมแต่งอ่ะ มารวมกันนะครับผมให้เป็นจักรวาลนะครับผม ขอบคุณครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หากคุณชอบ โปรดกดไลค์ กดซับ กดแชร์ และกดติดตาม หรือมีอะไรก็กดกดไป นะครับ ถ้าชอบขอกำลังใจหน่อยนะ จะได้มีเรี่ยวแรงจะทำต่อ ขอบคุณครับ